สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมบ้านสวนสิริธาธรรมนะคะซึ่งเริ่มจากบริเวณด้านหน้าเลยนะคะ บริเวณบ้านสวนสิริธาธรรมนะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ ซึ่งบริเวณที่เจอเข้ามาครั้งแรกก็จะนมัสการนะคะ เจอเรือนพระแม่กวนอิม ซึ่งประกอบไปด้วยด้านหน้านะจะมีปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่งจะมีสององค์นะคะประดิษฐานรอต้อนรับผู้มาเยี่ยมชมนะคะ ค่ะเข้ามาข้างในเลยนะคะ ชมด้านในเลยนะคะ ข้างในนี้กราบนมัสการนะคะพระพุทธเจ้าซึ่งมีทั้งหมดประดิษฐานอยู่ในบ้านสวนสิริธาธรรมนะคะ ทั้งหมด ห้า พระองค์ด้วยกันนะคะ ยอดสูงสุดนะคะปางยืนสง่าเป็นพระพุทธโคดมนะคะ พระพุทธโคดม และขาดไม่ได้นะคะสำหรับสถานปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะคะ ต้องมีบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ ซึ่งท่านนั่งอยู่ด้านหลังสง่านะคะ อยู่บนแท่นไม้หลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ หรือบางคนเรียกว่าปู่ใหญ่นะคะ เป็นบรมครูด้านกรรมฐาน และที่ขาดเสียไม่ได้นะคะสำหรับสถานปฏิบัติธรรมก็คือห้องฝึกกรรมฐาน ซึ่งอยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบน ไว้ฝึกจิตฝึกกายฝึกสมาธิให้กับลูกๆหลานๆและผู้ที่คนที่สนใจนะคะเข้ามาเยี่ยมชม บ้านสวนสิริธาธรรมได้นะคะ ซึ่งบริเวณด้านล่างนะคะ ด้านล่างซึ่งเดี๋ยวจะให้ชมอีกครั้งหนึ่งจะเป็นที่จัดเก็บพิพิธภัณฑ์นะคะ โชว์ธาตุมงคลหลายชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งยังไงก็ตามใครแวะเวียนผ่านมาบ้านสวนสิริธาธรรมลำลูกกาปทุมธานี อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมชมกราบนมัสการกันนะคะ